โอ้กินครับกินกินกินดึงไปครับดึงไปแล้วครับ ดึงไปดึงไป อีกนิด อีกนิดนึง โอ้ยดึงแรงครับ โอ้ยดึงแรงดึงแรงโอ้ลุ้นครับลุ้น อย่าหลุดนะ โอ้ย
เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย เออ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 เอยลุงเนตรพาลุย
สวัสดีครับ วันนี้ลุงเนตรมาหาปลาไหลอีกแล้วครับ จะมาแนะแนววิธีการหาปลาไหลแบบไหนให้ได้ตัว สำหรับคนที่อยากล่อปลาไหลเดี๋ยวมาชมคลิปนี้ด้วยกันครับลุงเนตรจะแนะนำให้ครับ ว่าล่อปลาไหลแบบไหนให้ได้ตัว ลุงเนตรใช้เหยื่อไส้เดือนเหมือนเดิมครับ กับเบ็ดทำเองครับ เนี่ยครับลุงเนตรก็จะหาล่อปลาไหลแบบนี้ครับตามทุ่งนา หรือว่าตามน้ำเหมืองครับ ฝนมันตกครับบ้านลุงเนตร ตกหนักมากเลย น้ำมันขุ่นด้วยครับ วันนี้จะเจอรูปลาไหลหรือเปล่าก็ไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องไปหารูปลาไหลก่อนครับ นี่รูนะครับรูปลาไหล นี่ครับมันจะแทงออกมาตามข้างคันนาแบบนี้ครับ เดี๋ยวลองล่อดูครับ จะมีตัวหรือเปล่าเดี๋ยวลุ้นกันครับ การล่อปลาไหลนะครับ ขั้นแรกเราต้องหารูให้เจอครับ ดูรู ปลาไหลว่า มันเป็นแบบไหน ประสบการณ์ครับจะสอนให้เรารู้จักรูปลาไหลแล้วก็ล่อปลาไหลเป็นครับ ลุงเนตรก็แค่แนะแนวทางเฉยๆนะครับ เดี๋ยวดูรูนี้ครับ วิธีล่อก็ค่อยๆแย่เบ็ดเข้าไปครับ ปลาไหลบางรูเนี่ยจะกินเร็ว บางรูก็กินช้าครับกินแล้วครับกินเลยครับนี่ครับ ดูกันเลยครับจะจะ นี่ครับ ดึงแล้วครับดึงแล้ว เราต้องรอมันกลืนเบ็ดนะครับตอนปลาไหลกินเบ็ดเนี่ยอย่าอย่ารีบดึง ต้องปล่อยมันกลืนก่อนถ้าดึงมันไม่ค่อยติดครับ โอ้ยตัวนี้ริวครับ โอ้ตัวนี้ริวครับ ตัวนี้ไม่กลืน เมื่อกี้ไม่กลืนครับ กินอีกหรือเปล่า ไม่กินแล้วครับไปหารูใหม่ดีกว่า นี่รูครับนู่นอีกรูนึง รูปลาไหลมันจะแบบนี้ครับ แย่รูบนก่อน กินหรือเปล่า เนี่ยรูมันถึงกันแบบนี้ครับน้ำขุ่นจะออกนู่นเลย อุ้ยกินแล้วครับกินกินกิน นี่ครับ ดูสายมันครับ บางตัวก็อยู่ลึกบางตัวก็อยู่ตื้น ดูครับดูครับดึงแล้วครับดึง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 ตัวนี้จะไม่ให้พลาดครับ ไม่ให้พลาดครับเออหลุดอีกครับ พลาดอีกแล้วครับสองตัวละ อืม โอ้ยดูน้ำขุ่นออกเลยเดี๋ยวลองอีกทีครับ เปลี่ยนเหยื่อ กินอีกไหม โอ้กินแล้วครับ กินอยู่ครับกินกิน นึกว่าจะไม่กินแล้ว ดึงครับดึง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  ดึงไปเลยดึงไปเลย ดึงไปอีก ดึงไปอีก ดึงไปครับดึงไปแล้วครับ ดึงไปดึงไป อีกนิด อีกนิดนึง มาครับลุ้นครับ ติดไม่ติด ตัวเล็กตัวใหญ่ เวลาดึงนะครับ เราอย่าดึงแรงครับค่อยๆดึงออกมาครับ อย่าหย่อนสายเบ็ดนะครับ ให้ตึงๆมือไว้ แล้วปลาไหลจะออกมา ตามเบ็ดเราครับ แต่ถ้าดึงไม่ออกจริงๆอย่าฝืนนะครับเพราะว่ารูมันอาจจะคดรูปลาไหล แต่เบ็ดนี้ไม่หักอะครับ นอกจากปากปลาไหลมันจะขาด เนี่ยแบบนี้ครับดึงไม่ค่อยออก โอ้โห โอ้โหดึงแรง ตัวเล็กหรือตัวใหญ่โอ้โหดึงแรงมากครับ ดึงแรงมากครับ โอ้ยดึงแรงครับ โอ้ยดึงแรงดึงแรงโอ้ ตัวเล็กหรือตัวใหญ่เนี่ย ลุ้นครับลุ้น อย่าหลุดนะ โอ้ยโคตรปลาไหลครับ โอ้โห ดูครับ โอ้โห ของจริงครับนี่ครับใหญ่จริงๆครับ เอาขึ้นบนเลยครับ โอ้โห โคตรใหญ่เลยครับ โอ้ยตัวนี้ไซส์ ไม่ต่ำกว่าสี่ห้าขีดนะครับ มันมันมัน ลุงเน่รู้ว่าจะไม่กินแล้ว เดี๋ยวขึ้นข้างบนดีกว่า เดี๋ยวหลุดตกน้ำครับเสียดายจะไม่ได้ตำน้ำพริก นี่ครับ ใหญ่ไม่ใหญ่ดูเองครับโอ้โห โอ้เกือบครึ่งโลมั้งครับตัวเนี้ยใหญ่มาก พอได้ตำน้ำพริกครับ โอ้ ผมตกน้ำอีก เนี่ยครับ ลุงเนตรก็มานำเสนอ แนะนำวิธีการล่อปลาไหลนะครับ ล่อแบบไหนให้ได้ตัวอย่างน้อย เราต้องหารูปลาไหลให้เป็นก่อนครับ ต้องดูรูปลาไหลให้เป็นประสบการณ์เท่านั้นครับที่เราจะ ดูรูปลาไหลเก่ง ลุงเนตรก็ใช้เวลานานมากกว่าจะเป็นแบบนี้ครับ กว่าจะทำได้ขนาดนี้ แต้มแรกพลาดแต้มที่สองไม่พลาดครับนึกว่าจะไม่ได้แล้วดึงหลุดไปทีนึง กินอีกครับ พอได้ตำน้ำพริกอีกแล้วครับ ลุ้นต่อ ลูกปลาไหลนะครับเนี่ย อุ้ยกินแล้วครับ กินแล้วกินแล้ว กินแล้วนะครับเนี่ย เอาแล้วครับ โอ้ยดึงแรงมากครับ มาดูกันว่า เบ็ดลุงเนตรกับปลาไหลใหญ่ จะ หักไหมครับ เบ็ดจะไหวหรือเปล่า โอ้ยใหญ่แล้วครับ มาแต้มที่สองครับ น้ำมันขุ่นครับฝนมันตกได้สองวันละ ลุงเนตรออกมาล่อปลาไหลเลยไม่ค่อยเห็นรูเท่าไหร่ครับ ฝนตกแรงมากบ้านลุงเนตร ตัวใหญ่แล้วครับ เบ็ดลุงเนตรไม่หักนะครับตัวใหญ่แค่ไหนก็ไม่หักถ้าดึงเป็นนะครับ อยู่อย่างเก่าครับ สองแต้มแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริก ไปต่อครับ นี่ก็รูปลาไหลครับ เดี๋ยวลองล่อดู จะได้ตัวหรือเปล่า ออกนู่นรูครับ แทงออกนู่นครับ ข้างคะนานี่รู เดี๋ยวลุงเนตรจะ ล่อรูข้างคะนานี่ครับ กินแล้วครับ กินละ นี่ครับกินง่ายๆเลย ลุ้นแต้มที่สามกันนะครับ บางตัวมันก็อยู่ปากรูครับบางตัวก็อยู่ลึกนานกิน ตัวอยู่ปากรูแย่ลงไปก็กินเลยครับ กลืนหรือเปล่า หรือว่าคายเบ็ด คายเบ็ดครับ เดี๋ยวลองดูอีกที ตัวไม่ใหญ่ครับรู รูเล็ก ตัวใหญ่ๆลุงเนตรดึงไปเยอะแล้วครับ ปลาไหลเกือบไม่มีให้ดึงแล้ว เหยื่อไส้เดือนเนี่ยของชอบเลยครับปลาไหล ลองอีกทีที่กินหรือเปล่า น้ำมันขุ่นไม่ค่อยเห็นรูครับ กินอีกหรือเปล่า โอ้กินครับกิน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 แรงเลย นี่คายอีกหรือเปล่า เล่นเบ็ดนะแบบเนี้ย กินแรงมากครับ อืม เอาละ นี่แน่ <laughs> หลุดครับหลุด แต้มที่สามครับ ได้ครับได้ ขึ้นบกแบบนี้แล้วรอดยาก พอได้ตำน้ำพริกครับ โอ้ เรียบร้อยหมานครับหมาน สามแต้มแล้วครับ วันนี้ได้ตัวใหญ่สองตัว ใหญ่มากเลยครับ ที่เห็นอยู่เนี่ยดอยนางนอนนะครับ ลุงเนตรก็หารอบปลาไหลแบบเนี้ยครับ ตามทุ่งนาตามน้ำเหมืองแบบเนี้ย เดี๋ยวลุงเนตรจะกลับบ้านแล้วครับ พอได้ตำน้ำพริกแล้ว พาชมบรรยากาศบ้านลุงเนตรด้วยครับ ครับ วันนี้ลุงเนตรพามาล่อปลาไหล ได้สามตัว ตัวใหญ่ๆเลยครับวันนี้ไซส์เกือบไปครึ่งโลครับ หมานเลย เดี๋ยวลุงเนตรให้ดูใกล้ๆนะครับ ไซส์ใหญ่ครับนี่ครับ ใหญ่เลย พอได้ตำน้ำพริกครับ คลิปนี้ลุงเนตรมาแนะนำหรือว่าแนะแนวทางการล่อปลาไหลให้กับ เอฟ ซี หรือว่าเพื่อนๆที่อยากล่อปลาไหลครับ แค่แนะนำนะครับทางที่ดี เราลองไปหาล่อเองดีกว่าครับประสบการณ์สำคัญที่สุด วันนี้ก็ถือว่าประสบผลสำเร็จครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนมากนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปลุงเนตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆและเป็นกำลังใจให้ลุงเนตรด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลุงเนตรลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับฝากติดตามคลิปหน้าด้วยนะครับ วันนี้ก็พอได้ตำน้ำพริกโครกใหญ่อีกแล้วครับลาบปากครับลาบปาก